สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็จะเฮ็ดซุปใบบล็อกโคลี่จ้า เติมน้ำลงไปจ้าน้ำสะอาดลงไปในหม้อ แล้วก็เทบล็อกโคลี่ลงไปเลยจ้า ล้างบล็อกโคลี่แล้วก็เฮ็ดผักรวมต่างๆแล้วจ้าให้มันสะอาดแล้วก็เท ซุปผักลงไปเลยจ้าจวดๆมื้อนี้เมนูซุปใบบล็อกโคลี่จ้ะ เต็มหม้อเลยพี่น้อง เพราะช่วงนี้คุณชายแดนจะกินแต่ซุปผักแล้วจ้าตอนเช้าโอ้ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนแลงจ้ะเพราะว่าจะให้น้ำตาลนางลด น้ำตาลในร่างกายหลายพี่น้องน้ำตาลในร่างกายมันเพิ่มขึ้นหลายโอเคจ้ะ มา จวดๆจ้ะซุปผักจ้ะปิดฝาไปพี่น้องตุนไปอีกประมาณจัก สิบนาที ที่จริงเพิ่นว่าอย่าต้มโดนนะประมาณจักสิบนาทีพี่น้อง ต้มโดนไปผักวิตามินเฮามันกะเบิดนะแต่ว่าก็ยังมีใยอาหารอยู่โอเคจ้ะ มาจวดๆต้มสุกแล้วก็ไปปั่นนะจ้ะ ต้มประมาณสักสิบนาทีมันต้องต้มโดนนะจ้ะเดี๋ยววิตามิน วิตามินมันสิหายเบิดพี่น้อง ต้มคุณชายแดนเราไปปั่นกันจ้ะไปเลย สุกแล้วจ้ะมันนิ่มแล้วเดี๋ยวไปปั่นกันจ้า น้องเขาต้มต้มใบไอ้บล็อกโคลี่กับผัก รวมกับเห็ด เห็ดต่างๆสุกแล้วเราก็มาเทใส่ เทใส่โถไปปั่นจ้ะบัดนี้ ใบบล็อกโคลี่สุกแล้ว เห็ดก็มีหลายอย่างเลยพี่น้องเห็ดหูหนูก็มีเห็ดเมจิ เห็ดเข็มทองก็มี สารพัด ผักรวมจ้ะมีประโยชน์เนี่ย คุณชายแดนกระเทียมก็มี มาจากบัดนี้ไปจากบัดนี้พี่น้องปั้นกันเลยจ้า จ้าถ้าปั้นละเอียดแล้วก็ไปเทใส่หม้อเลยจ้าบัดนี้ปั้นเสร็จแล้วพี่น้องเทใส่หม้อเลยจ้าตุนไปอีก เทใส่หม้อปิดฝาตุนไปอีกจ้า น้องให้มันเดือด นาทีหนึ่ง แล้วก็ตักใส่ถ้วยไปกินแล้วจ้านี่แซ่บๆจ้าฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดซับด้วยจ้า